สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุษณีย์ ศาลา นักศึกษาภาควิชาทฤษฎีศิลป์ คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ขออนุญาตนำเสนอผลงานศิลปานิพนธ์ในหัวข้อ การวิเคราะห์ศิลปะการจัดวางเฉพาะพื้นที่ของสนิทัศน์ ประดิษฐ์ทัศนีย์ค่ะ โดยในการศึกษาครั้งนี้นะคะ ดิฉันมีวัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างแนวคิดและรูปแบบของศิลปะการจัดวางเฉพาะพื้นที่ของคุณสนิทัศน์ ประดิษฐ์ทัศนีย์ค่ะ ซึ่งมีลักษณะของการใช้พื้นที่จริงและบริบทของสถานที่เป็นองค์ประกอบในการสร้างผลงานค่ะ ค่ะ โดยดิฉันนะคะได้เลือกศึกษาผลงานศิลปะจำนวน สี่ ชุดนะคะของศิลปิน ซึ่งจัดแสดงในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ได้แก่ผลงาน Across the Universe and Beyond ซึ่งจัดแสดงที่เขามอภายในวัดอรุณวรารามนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมศิลปะนานาชาติบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ผลงาน House of Silence นะคะ จัดแสดงที่สวนเบญจกิติ กรุงเทพมหานคร เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาล Unfolding Bangkok ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แล้วก็ผลงาน Garden of Silence นะคะ จัดแสดงที่ไร่เชิญตะวัน จังหวัดเชียงราย ในมหกรรมศิลปะนานาชาติ Thailand Biennale Chiang Rai ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือ Landscape of Emptiness ค่ะ จัดแสดงในนิทรรศการเดี่ยวของศิลปิน หอศิลป์มหาที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากร วังท่าพระ ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยคุณสนิทัศน์นะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านภูมิสถาปัตยกรรม จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านวิจิตรศิลป์ จาก Chelsea College of Art ประเทศอังกฤษค่ะ หลังจากกลับมาประเทศไทยนะคะ คุณสนิทัศน์ก็ได้เริ่มทำงานด้านภูมิสถาปัตย์ร่วมกันกับโครงการต่างๆ และก่อตั้งสนิทัศน์สตูดิโอขึ้นมาเพื่อสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่เข้ากันกับพื้นที่ค่ะ และทฤษฎีที่ใช้ในการวิเคราะห์นะคะ ดิฉันได้อ้างอิง Installation Art ของ Mark Rosenthal ค่ะ โดยแบ่งรูปแบบการจัดวางนะคะ ออกเป็นสองลักษณะใหญ่ๆค่ะ ได้แก่ การจัดวางแบบเติมเต็มพื้นที่ Fill Space Installation Art นะคะ โดยใน Fill Space Installation Art นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ลักษณะย่อยค่ะ คือรูปแบบตื่นตาตื่นตาตื่นใจ Enchantment นะคะ Enchantment ก็จะใช้แสง สี เสียง หรือโครงสร้างที่แปลกตานะคะ เพื่อดึงดูดอารมณ์และก็สร้างความรู้สึกตื่นเต้นให้กับผู้ชมที่เข้าไปในงานให้รู้สึกเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งค่ะ แล้วก็รูปแบบที่สองของ Fill Space นะคะ ก็จะเป็นแปลงโฉมหรือ Impersonation นะคะ โดยรูปแบบนี้นะคะ จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้กลายเป็นสิ่งใหม่ โดยมี โดยมีการจำลองป่าในห้องหรือเปลี่ยนแปลงพื้นที่ให้มีอารมณ์ต่างไปจากเดิมค่ะ และกลุ่มที่สองนะคะ การจัดวางเฉพาะพื้นที่หรือ Site Specific Installation Art นะคะ จะแบ่งออกเป็นลักษณะสองลักษณะย่อยเช่นกันค่ะ โดยมีรูปแบบของบุกรุกแทรกแซง หรือ intervention นะคะ คือการนำผลงานเข้าไปในพื้นที่ที่มีบริบทอยู่แล้ว และสร้างความแปลกแยกหรือกระตุ้นให้เกิดการตั้งคำถามค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของสัมพันธ์กลมกลืนหรือ Rapprochement นะคะ โดยรูปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการผสานผลงานเข้ากันกับสภาพแวดล้อม หรือกลายเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่โดยไม่แยกออกจากกันค่ะ ผลการศึกษานะคะ พบว่าผลงานของสนิทัศน์นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบการจัดวางเฉพาะพื้นที่ โดยจากการวิเคราะห์ศึกษาวิเคราะห์ผลงานนะคะ ทำให้พบว่า โดยจากการศึกษาวิเคราะห์ผลงานนะคะ ทำให้ค้นพบว่าผลงานของสนิทัศน์นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบการจัดวางเฉพาะพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไป โดยแบ่งได้เป็นสองลักษณะนะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ การจัดวางแบบบุกรุกแทรกแซงนะคะ การจัดวางแบบบุกรุกแทรกแซงนะคะ ก็จะมีผลงาน Across the Universe and Beyond นะคะ ที่จัดแสดงในนิทรรศการ Bangkok Art Biennale ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ จัดแสดงที่เขามอ ภายในวัดอรุณวรารามนะคะ โดยใช้โครงสร้างอะคริลิกสีแดงล้อมรอบเขามอ ซึ่งเป็นภูเขาจำลองที่เป็นตัวแทนของเขาพระเมรุในพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ โดยวัสดุร่วมสมัยอย่างอะคริลิกแบบนี้นะคะ เมื่อนำเข้าไปจัดแสดงในพื้นที่ที่มีเรื่องของความเชื่อและก็ความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นะคะ ทำให้ผู้ชมนะคะตั้งคำถามเกี่ยวกับศรัทธา ความศรัทธาตัวตน และก็จักรวาลค่ะ งานนี้จึงจัดเป็นการรูปแบบการจัดวางแบบแทรกแซงค่ะ เพราะเข้าไปเปลี่ยนวิธีที่เรามองพื้นที่เดิมให้เป็นรูปแบบอื่นค่ะ ค่ะ จึงจัดอยู่ในรูปแบบการจัดวางแบบแทรกแซงค่ะ และก็ผลงาน Landscape of Emptiness นะคะ ซึ่งจัดในนิทรรศการเดี่ยวของศิลปินที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากร วังท่าพระในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นนิทรรศการที่เน้นประสบการณ์ของผู้ชมเป็นหลักค่ะ โดยศิลปินนะคะก็จะเลือกใช้วัสดุอย่างดิน ฝุ่น ขี้เถ้า หรือกระจก และเสียง เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นการรับรู้ของผู้ชมค่ะ โดยแนวคิดหลักของนิทรรศการนะคะ ก็คือความว่างเปล่า ในความหมายทางพระพุทธศาสนา ซึ่งไม่ได้หมายถึงการไม่มีอะไรเลย แต่หมายถึงพื้นที่ที่ปลอดจากอัตตา ความยึดมั่น หรือตัวตนที่ตายตัวค่ะ โดยนิทรรศการนี้นะคะ เมื่อผู้ชมเดินผ่านห้องจัดแสดงในแต่ละห้องก็จะสัมผัสได้ถึงสภาวะของความเงียบ ความพร่าเลือน และการเปลี่ยนแปลงของวัสดุที่ที่ศิลปินนำเข้าไปติดตั้งในหอศิลป์นะคะ โดยแต่ละผลงานนะคะทำให้เกิดความขัดแย้งทางความรู้สึกการรับรู้ เช่น ความเงียบขณะรับชมผลงาน หรือผลงานที่ไม่ได้มีรูปแบบที่ชัดเจนแต่กลับสื่อความหมายได้อย่างชัดเจนอย่าง Stardust All We Are นะคะ โดยผลงานนี้นะคะจะจัดอยู่ในรูปแบบของการแทรกแซง เพราะศิลปินไม่ได้เพียงแค่นำวัตถุเข้าไปในพื้นที่นะคะ แต่ได้แทรกแซงสภาวะใหม่เข้าสู่พื้นที่เดิมของหอศิลป์ ทำให้การรับรู้ของผู้ชมนะคะ เปลี่ยนไปรวมทั้งเป็นการตั้งคำถามกันกับตนเองนะคะ แล้วก็รูปแบบต่อมานะคะ จะแบ่งเป็นรูปแบบของความสัมพันธ์กลมกลืนค่ะ โดยในลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีผลงาน House of Silence นะคะ จัดแสดงที่สวนเบญจกิติ ในงาน Unfolding Bangkok ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งศิลปินนะคะ เป็นโครงสร้างกระจกโปร่งใส สะท้อนภาพต้นไม้และแสง รวมถึงท้องฟ้าโดยรอบค่ะ เมื่อผู้ชมเดินเข้าไปในผลงานนะคะ จะเผชิญกับภาพสะท้อนของตนเอง รวมถึงบรรยากาศที่เงียบสงบ ตัววัตถุกระจกนะคะ หลอมรวมกันเข้ากับธรรมชาติได้อย่างแนบเนียน และแนวคิดของงานก็เน้นจิตภาวนา การตระหนักรู้ และความสงบภายใน รวมรวมความกลมกลืนทั้งหมดทั้งทางสายตาและทางจิตใจ ผลงานนี้นะคะ จึงจัดอยู่ในรูปแบบของการจัดวางแบบสัมพันธ์กลมกลืนค่ะ และต่อมานะคะ คือผลงาน Garden of Silence นะคะ จัดแสดงที่ไร่เชิงตะวัน จังหวัดเชียงราย ในมหกรรม Thailand Biennale Chiang Rai ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยมีจำนวน สาม ชิ้นด้วยกันนะคะ ซึ่งในแต่ละชิ้นนะคะ ก็จะแฝงไปด้วยปรัชญาทางพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ ก็คือผลงาน Existence นะคะ มีเหมือนไม่มี ผลงานนี้นะคะ เป็นสร้างจากเหล็กแล้วก็ดินอัดค่ะ ทำให้ลักษณะภายนอกแข็งแรงมั่นคง แต่แฝงไปด้วยความเปลี่ยนแปลงค่ะ เช่นเมื่อเกิดรอยสนิมที่เป็นปฏิกิริยาปฏิกิริยาจากธรรมชาตินะคะ ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงหลักอนิจจังในพระพุทธศาสนา ซึ่งแสดงถึงการมีอยู่ที่ไม่ได้ยึดติดกับรูปลักษณ์หรือความมั่นคงภายนอกค่ะ แล้วก็ผลงาน Emptiness นะคะ เมื่อไม่มีแต่เหมือนมีอยู่ ผลงานนี้นะคะจะสร้างจากดินและก็กระจกที่มีลักษณะคล้ายกับเจดีย์ค่ะ หรือสถูปเก่านะคะ โดยผลงานนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นกระจกแล้วก็มีความกลวงค่ะ โดยผลงานนี้นะคะ สื่อแนวคิดถึงสุญญตะหรือความว่างเปล่า การเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดนิ่งของสรรพสิ่งค่ะ โดยกระจกที่ติดตั้งอยู่ภายในตัวผลงานนะคะ ก็จะสะท้อนภาพของผู้ชมที่เข้าไปอยู่ในนั้นค่ะ งานหนึ่งก็คือ Silence หรือความเงียบจากทุกสรรพสิ่งค่ะ โดยผลงานนี้นะคะ เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่และประดับไปด้วยกระจกนะคะ สะท้อนสภาพแวดล้อมรอบข้าง ทำให้กลมกลืนไปกับธรรมชาติได้อย่างแนบเนียนค่ะ เมื่อผู้ชมขึ้นไปด้านบนค่ะ ก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งนะคะ ที่ศิลปินติดตั้งไว้พร้อมในบริเวณผลที่ติดตั้งผลงานค่ะ ผลงานนี้นะคะ จึงจัดอยู่ในรูปแบบแบบสัมพันธ์กลมกลืนค่ะ สรุปนะคะ ผลงานศิลปะการจัดวางของสนิทัศน์นะคะ ได้ใช้พื้นที่และบริบทเป็นองค์ประกอบหลักในการสร้างความหมาย ไม่ใช่เพียงแต่นำวัสดุไปติดตั้งนะคะ แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ระหว่างผู้ชมกับผลงานและตัวสถานที่นั่นเองนะคะ โดยกลุ่มที่แทรกแซงนะคะ ก็จะสร้างความขัดแย้งเพื่อให้เกิดการกระตุ้นความคิดใหม่ ส่วนที่สัมพันธ์กลมกลืนก็จะเน้นความเชื่อมโยงกับพื้นที่เพื่อสร้างความสงบและสภาวะภายในค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นว่า ผลงานของคุณสนิทัศน์นะคะ เป็นมากกว่าการนำเสนอพื้น การนำเสนอวัสดุ แต่เป็นการสร้างประสบการณ์การรับรู้ร่วมกันกับพื้นที่ค่ะ